สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พุทธแคสต์ชวนคิดนะคะ เป็นพอดแคสต์ที่ว่ากันด้วยเรื่องพุทธพุทธกับคิดคิดเด็กน้อยที่จะมาฟังเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เข้าใจง่ายๆ ฟังไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ และครูก็อยู่กับน้องมิมี่
สวัสดีจ้า
น่ารักเหลือเกิน แล้วก็พี่ส้มพี่โฟมค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมพยายามจะเหมือนเด็กนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดีเมื่อกี้เห็นมิมี่มีคำถาม
หนูอยากรู้ว่าที่พระพุทธเจ้าเขาประสูติออกมาแล้วเดินได้7 ก้าวนี่จริงหรือเปล่าคะ
โอเค อย่างนี้นะลูก เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่ามีคนถามเรื่องนี้เยอะมาก ว่าจะจริงไหม เด็กคลอดออกมาเดินได้7 ก้าวหรือเปล่า บางคนก็จะบอกว่าบางตำรานะลูก บอกว่าเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะว่า7 ก้าวนั้นเป็นการที่บ่งบอกถึงการเผยแพร่พระศาสนาอะไรว่าไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่มีคนได้พูดไว้แล้วครูรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่น่าสนใจ จริงหรือไม่ครูคงตอบไม่ได้เพราะว่าครูก็ไม่ได้เกิดแล้วเห็นทันหรือต่อให้เกิดเห็นทันครูก็คงมาจำความไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มีคนพูดไว้แล้วมันน่าสนใจคือเขาบอกว่า มีคนเคยบรรยายลักษณะของโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายรู้จักคำว่าโพธิสัตว์ไหมลูกพระโพธิสัตว์
ก็เหมือนน่าจะเป็นแบบปางก่อนมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าอะค่ะ
เฮ้ย มีความรู้
กำลังหัน กำลังหันหน้ามองพี่สมรู้ไหมไม่
พี่ส้มกับพี่โฟมเลิ่กลั่กมาก
รู้ไหมไม่
เลิ่กลั่กมาก
ตอบได้เป็นเรื่องเป็นราว
ถูกต้องลูกพระโพธิสัตว์หูนี้แสดงว่าที่โรงเรียนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่สอนมาดีแน่ๆอ้าวเหมือนด่าสองคนนี้
สุดปัง
ไม่ใช่ ความสนใจของเราไม่เหมือนกันนะเนาะ
มันเลือนลางค่ะมันเลือนลาง
มันเลือนลาง ซึ่งแกก็อยู่กับฉันบ่อยมากเลยนะ
หนูก็เรียนโรงเรียนวัดนะครู
คุ้นๆ ก็คือพระพุทธเจ้า
พระโพธิสัตว์เนี่ยคือบุคคลผู้บำเพ็ญตนเพื่อที่จะรอเป็นพระพุทธเจ้า เช่น การเกิดในชาตินี้อย่างเช่นครูบาศรีวิชัยนะคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกว่าท่านคือพระโพธิสัตว์คือคนที่รอเข้าคิวจะไปเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล เข้าใจไหมทีนี้พระโพธิสัตว์เนี่ยในชาติสุดท้ายเนี่ยลักษณะของพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายเนี่ยจะมีลักษณะที่พิเศษนะคะจะมีลักษณะของแขนที่มีความยาวแบบนี้เท้าจะแนบลงไปที่พื้นเหยียบลงไปแล้วจะมีน้ำหนักที่กดที่พื้นที่เฉลี่ยเท่ากันไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไปจะมีวง ที่เกิดขึ้นในฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็มีลักษณะอีกมากมายหรือผมที่ตัดออกมาแล้วจะขึ้นออกงอกออกมาแล้วจะเป็นก้นหอยอะค่ะลักษณะแบบนั้น คือเป็นลักษณะพิเศษฉะนั้นการที่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเดินได้7 ก้าวจึงไม่ใช่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์แต่เป็นเรื่องปกติของโพธิสัตว์ชาติสุดท้าย เช่นสมมุติว่าหนูเห็นนกบินได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ไหม
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่ามันมีหลักวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ค่ะ
เพราะว่านกต้องบินถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลาต้องว่ายน้ำถูกไหม
ถูกค่ะไม่งั้นจะหาอาหารยังไง
ใช่ไหมคะฉะนั้นในมุมของเราเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยปลาทำไมว่ายน้ำลึกด้วยเลยศักดิ์สิทธิ์ เพราะเรารู้ว่าปลาต้องว่ายน้ำ นกต้องบิน โพธิสัตว์ชาติสุดท้ายจะมีลักษณะ ของการที่สามารถที่จะเปล่งวาจาได้และเดินได้ ถ้าหนูสงสัยลองคิดเล่นๆเมื่อประมาณปี 1721 นะคะมีผู้ชายคนหนึ่งชาวเยอรมันนะคะชื่อคริสเตียนไฮเนเกนความพิเศษของเขาคืออะไรรู้ไหมอายุ10เดือนสามารถพูดภาษาเยอรมันได้ ก็คือพูดได้เลยอ่ะอายุ10เดือนนะ แล้วก็สามารถอ่าน มันจะเป็นเขาเรียกว่า Pentateuch นะคะเป็น เหมือนคัมภีร์ของศาสนาเขาเนี่ยได้ตั้งแต่อายุขวบหนึ่ง อ่านได้แล้วนะคะแล้วตอนอายุประมาณ2ขวบเชื่อม3ขวบ2ขวบกว่าๆเชื่อม3ขวบเนี่ยสามารถอ่านทั้งเขาเรียก Testament นะคะเป็นพวกคัมภีร์เนี่ยทั้งของเก่าและของใหม่ได้ยังไม่พอนะยังเขียนประวัติศาสตร์ชาติเดนมาร์กได้ด้วย ทั้งหมดมีบันทึกหมด คำถามคือทำไมเราไม่สงสัยคนคนนี้ มันจริงเหรอแต่นี่มีบันทึกไว้หมดเลยเนี่ยค่ะนี่คืออันนี้ครูเปิดให้เด็กๆดูนี่คือภาพของคริสเตียนไฮเนเกนที่เขาบันทึกไว้นะคะนี่คือคริสเตียนไฮเนเกนให้เด็ก
ว้าว อัจฉริยะรุ่นจิ๋ว
ใช่แล้ว ของพวกนี้เขาเรียกว่าของเก่าติดมา คือของที่เขายังอยู่ในความทรงจำตั้งแต่ชาติที่แล้วเนี่ยมันติดมาแล้วมันทำให้เขามีความสามารถแบบนี้เหมือนเราจะเก่งเนี่ยเราเห็นเพื่อนในห้องบางคนเก่งเรื่องนี้บางคนเก่งเรื่องนั้นเนี่ยเขาฝึกมาไม่รู้กี่ชาติแล้วลูกแล้วเราอยากเก่งเรื่องไหนเราก็ต้องเริ่มฝึกของเราชาตินี้ทีนี้ค่ะลองคิดถึงคนที่ฝึกมานับชาติไม่ถ้วนอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านฝึกอะไรมาท่านฝึกมาในระยะเวลาที่ยาวนานมาก4อสงไขยเศษกำไรอีกแสนกัปเด็กงงเลยนานแค่ไหน ครูเคยพูดอันนี้ไปในก่อนหน้านี้แล้วทวนให้ฟังอีกทีว่ากับหนึ่งกับ ความยาวเท่ากับภูเขากว้าง16กิโล นะลองคิดเล่นๆนะกว้าง16กิโลสูง16กิโล ลึก16กิโลทุก100ปีมีคนมาปาดหน้าดินออก100ปีปาดออกภูเขานี้หมดเมื่อไหร่เรียกว่าหนึ่งกับ
โอ้โหเยอะมาก
แล้วพระพุทธเจ้าเราเกิดเป็นแสนกัป กับสี่อสงไขย คือเยอะมากแล้วทุกชาติที่เกิดคือบำเพ็ญบารมีหมดเลย สร้างบารมีหมดเลย ฉะนั้นพอท่านสร้างมาแบบนี้จึงว่าพอท่านเกิดมาในประวัติเนี่ยพอท่านเป็นเด็กไปเรียนเนี่ยไปเรียนตักกศิลาเนี่ยไปเรียนวิชาทั้งหลายเนี่ย คัมภีร์พระเวทอะไรของพราหมณ์ท่านเรียนจบสำเร็จเร็วหมดเลยได้เป็นที่หนึ่งของห้องในทุกวิชาไม่มีวิชาไหนที่ท่านไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย ก็คือความพิเศษเนี่ยมันอยู่ในจิตของท่านก็เรียกว่าเป็นปัญญาทางโลกเนี่ยเป็นเรื่องขี้หมูขี้หมาละถ้าเทียบอย่างนั้นนะคือท่านแบบเต็มแม็กหมดทุกอย่างโหราศาสตร์วิชาธนูวิชาสู้รบอะไรต่างๆท่านเก่งหมดเลยนั่นฉะนั้นนะคะจึงวันนี้ถ้าถามครู บางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่ามันจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราน่าจะลองถามมาว่า น่าแปลกไหม 2,600 ปีผ่านมาลูก คำสอนของพระพุทธศาสนาที่ผ่านปากผ่านพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ยังไม่มีข้อไหนที่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เลยว่าผิด สักข้อเดียว ไม่มีสิ่งไหนที่ผิดเลย วิทยาศาสตร์ค่อยๆตามมาเชื่อทีหลัง เพราะบางเรื่องเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์มีการพูดเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว เริ่มเห็นการถ่ายออกของพลังงานที่ออกจากทางปากมีวิทยาศาสตร์ที่จับการจับคลื่นพลังงานว่าวิญญาณเนี่ยออกจากปาก นะคะแล้วก็มีอย่างในพระพุทธศาสนาในคัมภีร์เนี่ยบอกหมดผู้ชายเนี่ยมีลำไส้ยาวเท่าไหร่ผู้หญิงมีลำไส้ยาวเท่าไหร่มีจุลินทรีย์เท่าไหร่อยู่ใน พระไตรปิฎกของเรานะลูก หรือแม้กระทั่งการบอกว่าเซลล์ของมนุษย์เนี่ยเกิดมนุษย์เกิดจากเซลล์เซลล์เดียวแล้วแตกกระจายออกมาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เขียนไว้อยู่ในพระไตรปิฎกทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นนะคะ ถ้าแล้วรวมถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวด้วยที่เราสงสัยกันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎก นะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ครูเลยไม่ไปสงสัยว่าท่านเดินได้7 ก้าวจริงไหมเพราะสิ่งที่ท่านสอนทุกวันนี้ มันวัดผลได้จริง มันทำให้เราเห็นเป็นเหตุเป็นผลมันไม่มีอะไรที่เราเถียงได้เลยอ่ะเช่นอย่างสมมุติว่าท่านบอกว่าถ้าควรจะสำเร็จทำอะไรอ่ะให้รักในงานที่ทำอิทธิบาทสี่นะฉันทะรักในงานที่ทำวิริยะให้ขยันหมั่นเพียรจิตตะให้โฟกัสกับงานนั้นวิมังสาแปลว่าหมั่นตรวจสอบวิเคราะห์อะไรผิดก็ปรับแก้อันนี้คือหนทางของความสำเร็จเอาใครเถียงมั่งว่าไม่จริง ถูกไหมคะฉะนั้นทุกอย่างที่ท่านสอนเนี่ยเป็นเหตุและเป็นผลฉะนั้นหากท่านจะเดินได้สำหรับครูคนระดับนี้จะเดินได้ก็ไม่แปลก หรือถ้ามันเป็นเพียงแค่การเปรียบเทียบก็ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะท่านจะเดินได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ส่งผลให้คำสอนท่านบิดเบือนเนาะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ครูอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังคือเราดูวันนี้ดีกว่าว่าคำสอนไหนของท่านที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างตัวครูเนี้ยจะเคยเป็นคนที่ขี้โมโหนะลูกนะแต่ก่อนครูแบบว่า เงี้ยงงงงขี่ใช้อารมณ์อะไรเงี้ยวันนี้ เราสามารถนิ่งขึ้นได้เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะหรือแม้กระทั่งการนั่งสมาธิวิปัสสนาที่ฝรั่งเพิ่งมาตามทำวิจัยกันภายหลังว่าโอ้โหช่วยสร้างคลื่นสมองเซโรโทนินหลั่งทำให้สมองส่วนหน้า prefrontal cortex เติบโตสมองที่ทำให้คนฉลาดเก่ง เพิ่งมาออกมาทีหลังหมดเลย นะแต่ว่าสิ่งนี้มันมีมายาวนานแล้วฉะนั้นเราเร่งทำสิ่งที่ดีที่ท่านสอนดีกว่าจริงไหม โอเค
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เกลียดแฝดคู่นี้จังเลย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตมาเติบโตด้วยกันนะคะ